สวัสดีพี่ๆน้องๆชาวทีมรักทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็น matchday นัดที่ หก แล้วครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เกมวันอาทิตย์นะคู่ สอง ทุ่มเดี๋ยวจะมาทำ react กันนะครับบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ก็คือลอนดอนดาร์บี้แมตช์อาร์เซนอลพบกับสเปอร์แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีเกมลิเวอร์พูลกับเวสต์แฮมที่เตะพร้อมกันด้วย ซึ่งวันนี้ผมจะไป react กันที่บ้านของเพื่อนแฟมลังของไอ้ปืนใหญ่ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เนี่ยมันจะประสบความสำเร็จไหมแล้วผมเนี่ยอยู่ฝั่งสัตว์ปีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้มาถึงรังของปืนใหญ่แล้วครับ รอรับท็อตแนมฮอตสเปอร์ วันก่อนบอกอะไรนะ อาร์เซนอลอะไรนะ ลอนดอนต้องสีแดงเหรอ
สีแดงลอนดอนสีแดง
เอ้ยแล้ววันเนี้ย
แต่ช่วงนี้เดี๋ยวสเปอร์มันโหดด้วยเลยตอนนี้ แต่ก็สู้แหละ
เออ
น่าดู
เดี๋ยววันนี้เราจะล้อไปพร้อมกันสองคู่นะ หลักๆก็เดี๋ยวสเปอร์กับอาร์เซนอลแล้วมันมีลิเวอร์พูลเวสต์แฮมด้วยเตะพร้อมกันสองทุ่ม
อ่า โอเค อ่า
นะ แล้วก็มั่นใจป่าววะ ถามเพื่อนหน่อยดิวันนี้
มั่นใจ
ฮะ
มั่นใจ คือมันมาขนาดนี้แล้วอะมันก็ต้องมั่นใจปะใช่ปะเออ ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปดู เก้าสิบ นาทีนะครับ สเปอร์อาร์เซนอลจะจบยังไง แล้วลิเวอร์พูลด้วย โอ้โห เมื่อคืนแมนยูเขารอดตัวไปแล้วนะเขาชนะนะ
เออ
ต่อให้แฟนแมนยูจะบ่นฟอร์มจะอะไรก็ตามแต่ แต่เขาชนะไง
สามแต้ม
มันคือสามแต้มไง เขาชนะไปก่อนแล้ว
นี่ดูเพิ่งดูไฮไลท์กันท่อกระแทกเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้เหี้ยแต่เขาชนะไปแล้วไง
เออ
เฮ้ย เอาเว้ย วันนี้เดี๋ยวลุ้นกันครับ
เขาเป็นไว้
เฮ้ย เฮ้ย ฉลับ โอเค โอเค
มันมันถอยอย่างเงี้ยคุณถอยถอยอย่างเงี้ย เหมือนตอนที่แรชฟอร์ดยิงอ่ะ เนี่ยถอยเดี๋ยวดูนะ เนี่ย ถอยถอยถอยแล้วถอยห่างไง แต่ก็โดนขามันออกก่อน
ยิง เอ้า อ้าวเรียบร้อย
ล้ำหน้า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 
ยังไงกับตันซน
โอ้ยยังก็ล้ำ
เอาเหรอ
อืม
เฮ้ย เช็ค วี อาร์ โอ้สัตว์ล้ำเป็นทุ่งเลย
ทุ่งหน้าสวรรค์หน้าเฮีย ไปยืนเลยตรงนั้น
เอ้ยเชี่ยเกือบโดนไอ้สัตว์
อืม
เอ้ย ไอ้สัตว์
โดนด่าเลยมึงเล่นเฮียอะไรกันวะ
โอ้ยอย่าปัดยังไงอ่ะ ปัดเฉย
กดสวยติด
สวย ยิง ไอ้สัสี
เฮ ยปัดเฉยเลย
ไอ้เหี้ยปัดเลย
เฮีย จะแพ้หรือชนะเราก็เชียร์เว้ยกรีดเลือดได้เป็นสีแดงเลย
เหี้ยแค่กรีดเลือดก็มา ไอสัตว์เลือดใครก็แดงอย่างเงี้ย
เอาเหรอ โอ้ยเฮียนี่มันเข้าหนักจริงนะนี่สองสามรอบแล้วนะ
เหลืองไหมเหลืองต้องมาแล้วแต่ไปแบบไปเรียกให้เป็นให้ให้ใบเหลืองไม่ได้นะไอคนไอคนขอจะโดนยิง
ต้องเหลืองนะ โยนไม่ได้ใช่ป่ะคือจะจะอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้
เอาซอนซอนลงด้วยเหรอ
โอ้โห
เอาเหรอไม่เห็นเลยอ่ะ
นี่มันยิงเมื่อกี้
อ๋อ
เดี๋ยวมันโผล่มาทีเดียวปุ้งหายนะอีเวน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจานจุดโทษดิเออต้องให้ต้องให้โอ้โห
จุดโทษ
ซาร่านิ่งขนาดนี้ลุ้นจุดโทษลิเวอร์พูลหน่อยเว้ย
โอ้โหเฮียยิงโคตรคมเลย
เรียบร้อย กลัวแล้วกลัวแล วมาแล้วมาแล้วหนึ่งจูน
ยิงโคตรคมอ่ะ อืมหนึ่งศูนย์
เฮ้ยเราไปแล้วนะเพื่อน
เออเดี๋ยวตามไปติด
เราเราไปแล้วนะตามมาก่อนนะ
ๆเนี่ยโล่งเลยอ่ะ เนี่ยโล่งเลยกดสูตรให้ติดนะ
อ้อมหลังไปแล้ว
กดสูตรให้ติดนะ
เฮ้ยเฮ้ยโค้งโค้งเรียบร้อยโอ้
ไอ้ กดให้ติดนะ
ย
โอ้ยกดสูตรให้ติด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 
เก่งไอ้พลาดเลย
โอ้โหเสียดาย
นี่ โอ้ยกดสูตรให้ติด
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วตามมาตามมาตามมาโอเค
กดตามมาแล้วตามมาแล้วกดสูตรให้ติด
ตามมาตามมา
นี่ไงกดสูตรแล้วปกติแล้วเคยหลายเลยแล้วก็ปั่นซ้ายโค้งๆเห็นไหม
อ๋อตัดเหรอ
ปั่นซ้ายโค้งๆอืม
โอเค ไม่สั้น
ทำอะไรอ่ะ
นี่เหรอเนี่ยโหดที่ว่าโหดนี่เหรอ
เลเตอร์อะ
โอ้
เอาแล้วเอาแล้ว
ทำอะไรก็
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
มีปากมีปากมีเสียง
คิด
ไอ้สัตว์ชอบจริงๆเลย
ไอ้เหี้ยปากดีด้วย โอ้โห ลายา
โอ้ยนิดเดียวเองไม่
ไอ้เหี้ยตำนานควักกะปิเลยนะเมื่อกี้
เออ
อะไรอ่ะ
ลาย่าควักเขาได้ไงวะ
เอ๊ะดูอีกทีดูอีกทีทุกคนดูอีกทีนี่
แหมมีความอวดไอ้เก่งมีความอวด ไอ้สัตว์มีความอวดนะเพราะมันอยู่เสาแรกอ่ะ
ใช่มามานี่
เดี๋ยวให้พี่ไปสองศูนย์ก่อนแล้วเก่งก็ตามมาตาม step นะแล้วให้คุยกันเป็นแบบนี้
เอาเรียบร้อยเฮีย
เข้าไปแล้วหนึ่งหนึ่ง
นี่ไง ไอ้แฟม
เสมอเลยเหรอ
มึงมาดูดิมึงบอกว่าซนเนี่ยไม่ค่อยเห็นมันเนี่ยเนี่ยเพื่อนบอกว่าไม่ค่อยเห็นซนฮึงมินอ่ะ
เสมอแล้วหนึ่งหนึ่ง อันเนี้ย
เนี่ยโผล่โผล่มาแล้ว
ตะลึงเลยเข้าแบบตะลึง หนึ่งหนึ่ง
แต่ว่าลาย่าไม่ได้แล้วนะเพราะว่าลาย่าก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วนะ
ใช่
เฮ้ยแต่เราไม่เอาแบบนายนะตอนแรกเราเรานำก่อนแล้วนายตามมาแต่ว่าตอนนี้นายโดนตีเสมอแล้วเราไม่เอาแบบนั้นนะ
เริ่มกันใหม่ เรียบ
โอ้
โอ้โหเพื่อนรักเพื่อนรัก เพื่อนรัก
ย
เพื่อนรัก
ตามกันมา
โอ้เพื่อนรัก
ไอ้เหี้ยเหมือนกันเลยโดนโฉบมาเสาแรกแม่งสะบัดไปเสาไกล
อืม
เรียบร้อยก็ตีโจนออฟไหมออฟไซด์เหรอ
โอ้โห ได้โคตรไวเอาสายอ่ะ
โอ้ออฟไซด์เย้ย เอ้า เฮ้ยแฮนด์บอล
เอาแฮนด์บอลแฮนด์บอลจานจานแฮนด์บอลป่ะ
เฮ้ยลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลโอ้ยเกือบได้ โอ้โหเต็มเต็มเลยกูว่าได้ เช็คแล้วเช็ค วี อาร์ แล้วกูว่าได้
แล้วเขาต้องดูจุดที่แบบว่าถ้ามุดเอ้ยบอลไปแล้วแล้วไอ้เนี่ยจะหม่งได้หรือว่าเขาไม่มอง
คือบางทีกรรมการจะปล่อย play ไปก่อนไงแล้วก็ค่อยมาเช็คตามหลังได้เลยอ๋อจะมองว่าบอลมันฉลับเมดิสันหรือเปล่าอ๋อ ให้ให้เว้ย โอเค ไอ้สัตว์ตกชิงนำก่อนกูแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวยังไม่ได้ยิงเลยมึงรู้เลยกดดันกูทำไมเนี่ย ไอ้เหี้ยบอลยังไม่ได้ยิงเลย
ไม่ดูด้วยเหรอเห็นอยู่นะ
เห็นไหม
โอ้โห
โอ้โหไกล
ไอ้เหี้ยแม่งยิงไกล
ไอ้เหี้ยเลือดเย็น
ให้ต้องให้ ก็เรียกว่าชิปนิ่มๆชิปนิ่มๆ
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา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 เฮียไม่พลาดนะ
เฮ้ยไปเล่นอะไรอย่างนั้นน่ะ
โอ้
เฮ้ยไปเล่นอะไรอย่างนั้นน่ะ
มันเครียดเราเพื่อนกันไง ทางนี้ก็ยังเสมออยู่ทางนู้นจะไปไหนแล้ว
ฮะ มันไม่น่าเสียไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันมันแปะป้ายไปที่ไหนก็ได้อ่ะ
เล่นยากจริงเมื่อกี้ส่งก็ได้เมื่อกี้
มันแปะป้ายไปที่ไหนมันเตะออกก็ได้อะ
ไม่อะไรเลยด้วย
เรียบร้อยมาแล้วเพื่อนขอเฮได้ไหมเออ
ดีใจด้วยขอเฮได้ไหมขอเฮได้ไหม
อาร์วีนูนเยส
ดาวิดนูนเยสมาแล้วเว้ยเมื่อกี้มันยิงจ่อๆออกไปซะอย่างนั้น
เออ
เอออันนี้มันโอ้โหได้แล้วโอ้ลูกนี้ยากกว่าลูกยากกว่าลูกที่มันยิงออกตรงเนี้ยแต่เดี๋ยวขอเช็คก่อนเออไอ้ครึ่งแรกครึ่งแรกล้ำหน้าไปทิ้งแล้วโจนโอ้ยไม่ล้ำไม่ล้ำเฮ้ยเดี๋ยวลุงเย็น
เอ้าใช่เหรอ
บัก
เฮ้ยโคตรคม
ได้เลย
อุ้ย
โอ้โหเฮียตบสอง
ทีเด็ดมาแล้ว
เออเหี้ย
อีสาน สัตว์ดูทรงผมดิ
ผมเหมือนทหารเกณฑ์เลย
เฮียไม่ได้ไม่ดีไม่ดีโอ้โหโดนฟันสองเม็ดเลย
ตัวตึง ตัวตึงบราซิล
มึงไปพูดอย่างเงี้ยแม่งบอกว่าไอ้เหี้ยเห็นซอนอยู่สามทีสามโผล่มามีสองลูก
เอ้า เอ้าเปลี่ยนเชซุสออกเฉยเหรอหน้าฟาร์มปีเป้านี่ก็
เอ้า เฮ้ยแต่ว่าดิเซลสันเขาเขาทำได้มาแล้วนี่
ซ้ายไง ได้สามสองปีแล้วแล้ว
เออเข้ามาสั่งเข้ามา
ตัวโจ๊กเกอร์ตัวโจ๊กเกอร์ใจเย็นเพื่อนมันกำลังเครียดอยู่ไม่มีกระจิกกระใจทำอะไรอีกสิบนาที
ตอนออกไปสัตว์ออกไป
เฮ้ยทำไมเปลี่ยนซอนน่ะ ไม่ให้ลุ้นแฮตทริกเลยเหรอ
ออกแล้วนี่ดีแล้ว
ไม่มันลุ้นแฮตทริกอยู่ไง
อักบ้าง
นี่กูรู้ว่ามาเช็ดเสื้อกูเนี่ย
ไม่เพชรนี่
แต่ไม่ได้นะเสื้อ
จะเครียดทำไมสเปอร์แหมไม่ต้องเครียดหรอก
มันก็เครียดเหมือนเราแหละเวลาเราโดนบุกอะเราก็กัดเล็บแล้ว
ฮะ
โอเคเรากัดเลยไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ย เข้าไป โอ้โห สวยจากบอลแฟนๆ
ปุ่มง้างนี่น่ากลัวเลยนะ
เออง้างคือตุงมันจุงอ่ะอยากให้ไปแบบฝรั่งเศสด้วย
โอ้โห
สามหนึ่ง
ดึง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 
แต้มไม่เสีย
ใจด้วยเพื่อน
ดึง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  ดึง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 
ยินดีด้วยพี่
เออ
เดี๋ยวทีมผมก็อาจจะตามไป
ดึงดึง โจต้านี่ไงโจต้าบอกแล้วมันต้องลงมาเป็นตัวโจ๊กเกอร์หน่อยสามหนึ่งเหรอเพื่อน
ใจด้วยเออกูสองสองอยู่ กูรู้
ซ้ายจ่ายดิซ้าย
นี่ไงนี่ไง
นี่ไงโอ้ยข้อไก่
โอ้เอ็นข้อไก่ ชิบหายแล้วเข้าเลี้ยงเข้าธงล้มอุ้ย
เอาไงต่อ โอ้โหเอ้าเพิ่งเปลี่ยนเหรอต้า
เอมิสวิต
อ๋อมี
โอ้ยกูตกใจนึกว่าเปลี่ยนไปครบไปแล้วสิบกว่าคน
โล
เฮ้ยขอจบก่อนละ
ดีด้วย
จังหนึ่งโอเค
กูรู้ไม่ช่วยรู้นี่เลย
สามแต้มนี่ลุ้นอยู่ห้านาทีเนี่ย โอเค
โอ
จบ้ อ่ะโอเคเพื่อนถือว่าได้อรรถรสไม่ชนแก้วก่อนได้อรรถรสไงได้
มีแต้ม
รู้ว่าเล่าหมดจะชง
อรรถรส ได้อรรถรสได้อรรถรส
กูไม่น่าปากดีเลย
สนนะ
ตอน
นี่ถ้าไม่เปลี่ยนออกจะมีลุ้นแฮตทริกอ่ะ
เออ
เฮ้ยจอจอจินโญ่ว่าไงเพื่อน
เห็นจังหวะจอร์นโยนะ
อ่าอ่า
คือ เขาได้บอลมาเสร็จปุ๊บนะ
อ่า
นี่เขามีฝั่งทุกฝั่งนะ
อ่าอ่า
เขาจะไปเล่นล็อกอย่างนี้ไงแล้วก็จะแปะซ้ายออกขึ้นเพื่อจะไปเล่นเลยความจริงเขาวนมานะแล้วแปะคืนกาเบรียลก็ได้
อ่า อ๋อ
จังหวะนี้มัน เป็นมึงเล่นป่ะ
กูไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเออ
ไม่มีใครเล่นหรอกเออแต่ว่าเขา world class ไงแต่ก็ไม่ไม่โทษเขาหรอกแต่ก็เสมอไม่เสียหาย
อ่าโอเคว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ เออ แต่ด่าเยอะอยู่นะไม่โทษอ่ะแต่
พี่ซื้อ อันใหม่มา
มันไม่น่าเล่น
ซื้ออันใหม่มาอันแดง
ความจริงมึงแปะมาแล้วก็หมุน
ไม่มันมา อันใหม่อยู่ที่
แปะ
ไม่ได้ขาย
แปะแปะไปเฮีย
มันไฟใช่ไหมพี่โทรศัพท์
มันแปะ
โอเค
นี่ไม่ได้ใช้เลยเก็บ
เออโอ
อ้าวพี่ไม่เอา
แล้วสองสอง
้
ไปใช้หรอ
ไม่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 โอเค
ไม่เสียหาย
ไม่เสียหายต้นต้นฤดูกาลนะ
ไม่เสียหายไม่เป็นไร
พี่บิมแล้วไอไอไอตรง
ไม่สเปอร์เก่งด้วย
อืม
เออ
ข้างๆไอ
อืมโอเค
สเปอร์เก่งด้วยต้องยอมสเปอร์เก่งด้วย
นั้นพี่ มันมันเป็
เออ
เออ
นอลูมิเนียมใช่ปะไอ
ทั้งตัวเลยข้างหลังมันก็เป็นอืมแต่
ทั้งตัวเลย
เหี้ย
พี่จัดแล้ว
เป็นไงบ้างพี่
แก่แล้ว